สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พามาปลูกไม้รากตะขาบครับ หายไปนานครับ หลายวัน เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดต ชวนชมที่เราใส่ปุ๋ยเร่งดอกเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ขอปลูกไม้ก่อน ผสมดินก่อนครับพี่น้องครับ ปรุงดินก่อน ดินก็มีแค่ มูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว ผสมแกบดำ แล้วก็มะพร้าวสับเล็ก 3 อย่างครับ วันนี้รองปุ๋ย ใช้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ รองพื้นก็ปีหน้า ค่อยมาถอนปลูกใหม่นะครับ แขวนไว้ก็มีครับ ด้านบนครับนะ จะเห็นแขวนไว้นะครับ นี่ก็ ปลูกเสร็จไปแล้วครับนี่ เหลืออีก 2 ต้น นะครับ ปลูก 2 ต้นก่อน สับเล็กนะครับนี่ ไม่ได้ล้างน้ำนะครับ ผสมดิน ผสมดิน ต้องแบ่งออกอีกนะครับ เพื่อที่จะได้ผสม ใช้นะครับ นี่ครับ สำหรับปลูกรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดกลัวรากมันช้ำนะครับ ล็อกรากแล้วรากกลัวรากมันจะช้ำนะครับเนี่ย ทางมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใช้ หลอดกาแฟนะครับ ถ้าเรากลัวรากมันช้ำนะครับเวลาล็อกราก ก็แนะนำให้ใช้หลอดกาแฟนะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใช้หลอดกาแฟช่วยนะครับ ก็พับเข้ามา อย่างนี้นะครับเวลาล็อกรากนะครับ ถ้าเรา กลัวว่า ทางมะพร้าวจะไป เสียดสีกับ รากชวนชมเรานะครับ ใช้ทางมะพร้าว กับหลอดกาแฟ พับเข้าหากันนะครับ แล้วเราค่อยมาล็อกไว้นะครับ รากก็จะไม่ช้ำนะครับ ทางมะพร้าวก็จะมาไปขูดกับ รากชวนชมเรา ก็ให้ใช้ หลอดกาแฟช่วยนะครับ หลอดกาแฟช่วย นี่ครับรากไหนเส้นไหนมันยาวเราก็ตัดออกนะครับตัดออก ไม่ต้องกลัว ว่าไม้เราจะตายนะครับ วางเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับนี่ แล้วเราค่อยมาล็อก เอาไว้นะครับ เราต้อง ใช้วิธีนี้ครับ นี่สั้นไป สั้น มันสั้นเราก็เอาไว้ล็อก รากเล็กๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันสั้นรากใหญ่ล็อกไม่อยู่ครับ กดเลยนะครับ ปลูกรากตะขาบแบบนี้จะง่ายนะครับ สวยดีครับ ไม่เหมือนแผ่ออกด้านข้างนะครับอันนั้นต้องใช้กระถางใหญ่ๆนะครับ การมองตรงไม่ตรงเราก็ต้องมองจากด้านบนลงมานะครับ มองด้านบนนะครับ นี่เราแขวนไว้นะครับนี่แขวนไว้นานแล้วครับนี่ รากเขาเดินนะครับรากปลายรากก็เขียวนะครับปลายรากจะเขียว แล้วก็ ตรงที่เราตัดทดนะครับเนี่ย เขาเริ่มแตกยอดมานะครับ แตกตากิ่งใหม่นะครับ ก็ใช้เวลา3 วันนะครับเนี่ย ปลูก3 วัน รดน้ำออกแดดเลยครับเนี่ย ใช้เวลา3 วันใบเขาน่าจะออกมาให้เราเห็นนะครับ รากเส้นใหญ่ก็ต้องใช้ยาวๆครับ ใช้วิธีนี้นะครับ รากจะได้ไม่ช้ำครับ อย่างเส้นนี้ครับนี่ เขาพับมาอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ แล้วก็ดัดมา เอาไม้เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไปครับ นี่ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ รากตะขาบก็ ใช้เวลาครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ด ก็ต้องใช้เวลา3 เดือนนะครับในการดูแล3 เดือนนี่ คือดูแลดีมากนะครับ ไม้ก็จะได้สัก กระป๋องกาแฟนะครับ เท่ากระป๋องกาแฟ แล้วก็มาตัดทำรากตะขาบนะครับ ไม้ขนาดกระป๋องกาแฟทำรากตะขาบเหมือนต้นนี้ครับนี่ เดิมทีปลูกแล้วนะครับ ก็ไปทำทรงสูงครับนี่เอาทำทรงสูงทรงแท่งนะครับ ทำทรงแท่ง พอได้ แล้วผมก็มาตัดนะครับจริงๆเขาจะสูงกว่านี้ครับ แต่ผมต้องการแค่นี้ผมก็ตัดเอาแค่นี้ รากตะขาบทรงแท่งนะครับ กลัวรากช้ำก็ต้องใช้หลอดกาแฟนะครับ เส้นใหญ่ๆ รากเส้นใหญ่นะครับ ต้องใช้หลอดกาแฟช่วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตต้นไม้ที่เรา ใส่ปุ๋ยเอาไว้นะครับ ไปดูกันว่าเขามีปฏิกิริยายังไง สำหรับการใส่ปุ๋ยเร่งดอก7 วันนะครับ สำหรับรากเส้นไหนเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไปนะครับตัดทิ้งไป ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไว้เยอะสำหรับรากตะขาบนะครับเอาไว้เยอะเวลาไม้โตมานี่ก็ รากจะเบียดกันนะครับต้องมาคัดแยกอีก สู้เราทำตั้งแต่ไม้ยังเล็กๆอยู่ จะดีกว่านะครับ ครับผมพี่น้องครับเหลืออีกต้นเดียวครับนี่จะเสร็จแล้วครับ ต้นนี้เสร็จไปแล้วครับนี่2 ต้น จะเสร็จแล้วฝนก็มาแล้วนะครับพี่น้องครับ ปลูกไม้ ฝนก็มาพอดีนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ไม่มีอะไรครับง่ายมากครับเพราะว่าแขวนไว้นานนะครับ จนมีใบ นี่ครับ ใบเขาออกมาแล้วนะครับเนี่ย เราแขวนไว้จนรากเขาเขียวแล้วนะครับ ก็แค่ตัด ปลายรากนิดนึงแต่งนิดเดียวครับ ปลูกไม้วันนี้แข่งกันกับฝนอีกแล้วครับเนี่ย เขาแจ้งว่าวันนี้ฝนจะตกนะครับ ดัดไว้ไม่ให้รากไปหากันนะครับ ไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะ น้ำฝนชอบทำให้ ไม้เป็นเชื้อรานะครับ ฝนมานี่ต้องจัดการก่อนเลยครับ ถ้ารู้ว่าฝนจะตกนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ซันไลท์ครับฉีดไว้เลยครับ ไม่ต้องการให้น้ำเกาะใบเรานะครับ รากเส้นนี้ เยอะไปครับเนี่ย รากมันเยอะไปครับเนี่ย ตัดออกหน่อยก็ดีครับ ตัดออกสักเส้นหนึ่งนะครับ ตัดเส้นนี้ออกก็ได้ครับ หรือไม่ก็เก็บไว้ ถ้าเราไม่อยากตัดแล้วก็เก็บไว้ไปเลยครับ นี่ครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชวนชมรากตะขาบนะครับ เดี๋ยวจะดินมากลบด้านบนนะครับ มะพร้าวสับเล็ก กลบไปเลยนะครับ ไม่กลบไม่ได้นะครับรากจะไหม้ แล้วก็ดินมา โรยโรยโรยไป ปิดด้านขอบนะครับ ปิดไว้ปลายรากนะครับปลายราก ครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็รดน้ำ ถ้ามีเวลาไม่อยากรดน้ำก็ เอาน้ำใส่กระมัง เอากระถางต้นไม้เราไปวางเลยครับ ให้เขาดูดขึ้นมาเองนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำมา ฉีดรดด้านบนนิดเดียว นี่ สวยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ชวนชมรากตะขาบ นี่ทรงจรวดครับนี่ อาราบิคัมใบมันนะครับทรงจรวดนะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราแขวนไว้นานนะครับเขาก็จะมี แตกยอดนะครับนี่ว้าไปโดนแล้ว ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม นี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ